วันนี้ครูผ่องเล่าเรื่องพระมะเหลเถไถนะคะ ผู้แต่งคือคุณสุวรรณ แต่งในสมัยรัชกาลที่สี่ เป็นช่วงที่ว่ากันว่าคุณสุวรรณเสียสติ แต่งกลอนท่องและอ่านให้คนไปมาหาสู่ฟัง ทำนองแต่งแต่งเป็นกลอนบทละคร ความมุ่งหมายในการแต่งคงแต่งล้อเรื่องอิเหนา เพราะให้ชื่อตัวละครสำเนียงคล้ายชวา และคงด้วยจิตผูกพันด้านการแต่งคำประพันธ์ หรือไม่ก็ประชดผู้แต่งกลอนที่มุ่งแต่สัมผัสโดยไม่คำนึงถึงเนื้อความ เนื้อเรื่องพระมะเหลเถไถเป็นโอรสท้าวโปลากะปาหงัน กับนางตาลากะปาลัน แห่งนครกะโปลา วันหนึ่ง พระมะเหลเถไถ ลาพระบิดาไปประพาสป่า และประทับแรมในป่า พระอินทร์ทรงอุ้มนางตะแลงแกง ธิดาท้าวมะไลแห่งเมืองมะไลทอง ไปวางเคียงคู่กับพระมะเหลเถไถ เรียกว่าพระอินทร์อุ้มสม พระมะเหลเถไถได้นางเป็นชายา พากลับบ้านเมือง ระหว่างทางพบยักษ์ชื่อมะละก๋อยเกิดรบกัน ความแปลกของเรื่องอยู่ที่การนำเอาคำที่ไม่เป็นภาษาเข้ามาปะปน แต่ก็สามารถจับใจความเป็นเรื่องราวได้ คำเหล่านี้มีมากบ้างน้อยบ้างตามอารมณ์ของผู้แต่ง แต่แต่งถูกกระบวนบทละครทุกประการ คือมีบทลงสง แต่งตัว จัดทัพ ชมดง ชมโฉม และโอ้โลมเป็นต้น กระบวนกลอนถูกแบบแผนและมีความไพเราะ ตัวอย่างเช่น บทชมโฉมพระมะเหลเถไถ คู่กับนางตะแลงแกงว่า งามดั่งสุริยันมลันตอน เคียงดวงสสิธรมลอนฉู จะดูไหนวิไลกะไรตู สมสองครองคู่จะลูเจ ชมโฉมตะแลงแกงมแมลงกัด งามดังเพชรรัตน์มลัดเถ งามพระมะเหลไถมะไลเท ดังสุวรรณอันเอละเลทา คุณผู้ฟังคะ ครูผ่องเล่าเรื่องพระมะเหลเถไถจบแล้วค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ